มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินโรงพยาบาลสั่นไหวรุนแรง แพทย์พยาบาล หนีตายอลหม่านเร่งอพยพคนไข้ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้เกิดเหตุการณ์ อาคารอุบัติเหตุฉุกเฉินโรงพยาบาลศูนย์สกลนคร ซึ่งเป็นอาคารสูง เก้า ชั้น มีอาการสั่นไหวอย่างรุนแรง จนผู้ที่อยู่ในอาคารทั้งแพทย์พยาบาลบุคลากรในโรงพยาบาล และประชาชนที่มารับบริการตรวจรักษา ต่างตื่นตกใจวิ่งหนีออกมาจากตัวอาคารอย่างโกลาหล เต็มอยู่บริเวณถนนด้านหน้าและลานจอดรถนะคะ ซึ่งทุกคนอยู่ในสภาวะตื่นตระหนกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นายกฤษดา ฤทธิ์ศรีบุญ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดสกลนคร หนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าขณะที่ตนเองพร้อมด้วยเพื่อนๆ ได้มาตรวจสุขภาพประจำปีอยู่ที่ชั้น เก้า ซึ่งมีการเจาะเลือดด้วย หลังจากนั้นมานั่งพักผ่อนสักพักรู้สึกว่ามีการเวียนหัว ก็คิดว่าเพราะว่าดื่มกาแฟหรือเปล่า แต่พอถามคนอื่นๆต่างก็เป็นเหมือนกัน จังหวะนั้นรู้ตัวว่ามีอาคารมีความโยกไหวอย่างรุนแรงจนรู้สึกได้ ด้วยความตกใจจึงรีบหนีวิ่งหนีตายออกมา ซึ่งยังไม่ทราบว่าสาเหตุเกิดจากอะไร ขณะนี้ได้มีการอพยพผู้ป่วยแล้วก็บุคลากรทั้งหมดออกจากอาคารดังกล่าวแล้ว โดยได้ย้ายผู้ป่วยไปรักษาต่อที่ตึก แปด ชั้นแทนเป็นการชั่วคราว และมีการประกาศปิดใช้งานอาคารอุบัติเหตุฉุกเฉินชั่วคราว โดยให้เหตุผลว่าเนื่องจากผลกระทบจากแผ่นดินไหว โดยให้ผู้ป่วยที่ประสงค์เข้ารับการรักษาย้ายเข้ารับการรักษาที่ตึกรังสีรักษาแทนเป็นการชั่วคราวนะคะ ขณะเดียวกันล่าสุดโยธาธิการจังหวัดและฝ่ายโยธาธิการเทศบาลนครสกลนคร ได้เข้าไปตรวจสอบอาคารในเบื้องต้นนะคะสำหรับอาคารอุบัติเหตุฉุกเฉินโรงพยาบาลศูนย์สกลนคร ก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดใช้บริการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ